สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางของวันที่ สิบหก แอดมินก็ลงสูตรเดียวนะครับผม คือเลขลับสายด่วนนะครับผม สำหรับ สูตรเลขลับสายด่วนนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ แปด เม็ดเดียวคือ แปด นะครับผม วิ่งรูด สอง กับ ห้า เลขที่ออกนะครับผม แปดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหก แปดศูนย์ เป็นล่างนะครับผม ชุด หก ตัว แล้วก็ ศูนย์ห้า เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ ห้าหนึ่งหก เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม ก็เข้าเฉพาะตัวเด่นนะครับผม เด่นวิ่งรูดนะครับผม ห้าศูนย์ แอดมินไม่ได้เจาะให้นะครับผม กับ แปดศูนย์ ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม เป็นแค่แนวทาง แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ หก นะครับผม วิ่งรูด ศูนย์ กับ แปด สำหรับ หก นะครับผม หกสาม หกสี่ หกห้า และก็ หกเจ็ด นะครับผม สำหรับ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก กับ ศูนย์เก้า นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ แปด นะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดสี่นะครับผม สำหรับในชุดกันจะมีหกแปด ศูนย์แปด แล้วก็แปดห้านะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหกหก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แปดแปด สำหรับ สามตัวนะครับผม เก้าศูนย์สอง เจ็ดแปดสอง ห้าแปดสาม เก้าหกห้า แล้วก็ศูนย์แปดหก หกศูนย์แปดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ หก วิ่งรูด ศูนย์ กับ แปด นะครับผมตัวเน้นนะครับผมคือ หก เจ็ด หก สี่ กับ หก สาม คือตัวรองนะครับผม สำหรับ ศูนย์ มี ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า นะครับผม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สำหรับ แปด แปด สี่ แปด สาม นะครับผมแล้วก็ แปด สอง สำหรับในชุดกันนะครับผมมี หก แปด ศูนย์ แปด แล้วก็ แปด ห้า ชอบก็ค่อยตามครับผม เบิ้ล หก หก แปด แปด สำหรับ สาม ตัวนะครับผม เจ็ด แปด สอง เก้า หก ห้า แล้วก็ หก ศูนย์ แปด นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ